สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะทำนายการงานการเงินความรักของคนทั้ง สิบสอง ราศีนะคะว่าในเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะและในหลักการดูนะคะก็ดูเลยค่ะว่าคุณเกิดราศีไหนเกิดเดือนอะไรคุณก็เป็นคนราศีนั้นๆนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราจัดเป็นราศีมังกรค่ะเพราะฉะนั้นคุณเกิดเดือนอะไรให้ดูราศีนั้นถือว่าเป็นราศีที่คุณเกิดนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ ลูกแก้วของอันโดรเมดาเกิดขึ้นค่ะชาวราศีกรกฎนะคะในลักษณะของการงานนะคะเป็นการงานที่เอ่อเกิดขึ้นด้วยความรักหรือเกิดขึ้นด้วยการใส่ใจในเรื่องของงานอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในในแง่ของการทำงานนะคะมีความราบรื่นเกิดขึ้นนะคะหรือเป็นลักษณะของงานที่คุณได้ทำมาช่วงระยะเวลาหนึ่งจนเสร็จสิ้นแล้วส่งงานแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะเบาตัวแล้วก็สบายใจมากขึ้นนะคะมีเกณฑ์อึดอัดในช่วงต้นเดือนเท่านั้นเองแต่ช่วงปลายเดือนไปแล้วชิลๆมากเลยในแง่ของการทำงานนะคะจะได้รับเขาเรียกว่าการนิยมชมชอบนะคะจากคนรอบข้างหรือผลงานของคุณเนี่ยนะคะเป็นที่ถูกตาต้องใจหัวหน้าหรือคนระดับผู้บริหารสูงๆขึ้นไปก็อยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับชาวราศีกรกฎไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะส่วนในแง่ของการเงินนะคะเขาบอกว่าเงินที่ลงทุนเอาไว้เงินที่ลงแรงเอาไว้นะคะมีเกณฑ์ได้ออกดอกออกผลค่ะแต่อาจจะต้องรอนานนิดนึงนะคะอยากจะอยากจะได้เร็วก็ยังไม่ได้เร็วสักเท่าไหร่นะคะแต่ในเดือนนี้เกณฑ์การเงินจะทำให้คุณอึดอัดในช่วงต้นเท่านั้นเองแต่ในช่วงกลางและช่วงปลายไปแล้วจะมีอะไรมาช่วยทำให้การงานของคุณการเงินของคุณผ่อนคลายไปได้ด้วยดีนะคะถ้าคิดอยากจะลงทุนก็สามารถทำได้อาจจะลงทุนอะไรที่มันเป็นลักษณะของการซื้อหุ้นระยะยาวทิ้งไว้นะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการซื้อสลากออมสินอาจจะเป็นในเรื่องของการเปิดบัญชีใหม่ร่วมกันนะคะหรือเปิดบัญชีให้บุตรหลานก็ได้นะคะก็เป็นการลงทุนในแง่ของอนาคตหรือจะเป็นในเรื่องของการซื้อประกันภัยประกันชีวิตนะคะก็ส่งผลดีค่ะในแง่ของการลงทุนค่ะนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะได้ไพ่ The World ขึ้นมานะคะความรักในแง่ของครอบครัวมีความอบอุ่นมีความปลองดองด้วยดีนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปใช้เวลาร่วมกันกับคนรักอยู่เรื่อยๆและคนรักของคุณก็ค่อนข้างเอาอกเอาใจจนมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้นะคะก็ระวังนิดนึงค่ะอาจจะมีเกณฑ์ออกพาออกไป ไปดินเนอร์กันนอกบ้านบ่อยครั้งนะคะก็จะทำให้ ลดน้ำหนักแทบตายกับอ้วนขึ้นมาอีกนะคะในช่วงเดือนนี้ชาวราศีกรกฎนะคะถ้าพูดถึงดวงชะตาทั่วไปนะคะในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะราบรื่นหรือมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในบ้านในครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะ